ครูโดนเก็บไปแล้ว หนุ่มกรรชัยเปิดประเด็นน่าคิดอีกแล้วถามหลังคนจะช่วยเหลือเด็กหญิง 4 ขวบดูแลย่าตาบอดแต่บอกไม่ต้อง กลายเป็นเรื่องราวที่เหมือนจะลุกลามไปใหญ่แล้ว หลังจากที่ครูอุ้มได้โพสต์คลิปลง TikTok ขณะไปบ้านของน้องเตยอายุ 4 ขวบนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ซึ่งพบว่ากำลังนั่งล้างจาน พร้อมกับบรรยายชีวิตของน้องเตยที่ต้องดูแลย่าวัย 68 ปีที่ตาบอดทั้งสองข้างตามลำพังถึงขั้นสรยุทธประกาศว่าจะส่งเสียน้องเตยจนจบปริญญาเอก แต่ดราม่าที่หนึ่งก็เริ่มลอยเข้ามา เมื่อพ่อของน้องเตยได้ออกมาโต้ข่าวว่าตนไม่ได้ทอดทิ้งลูกสาวคนนี้แต่อย่างใด อีกทั้งยังไม่ได้หย่ากับภรรยาอีกด้วย ทว่าด้านย่าน้องเตยหรือแม่ของเขากลับบอกว่า ตั้งแต่เลี้ยงน้องเตยมาตั้งแต่ 8 วันก็ยังไม่ได้รับเงินส่งเสียจากพ่อน้องเตยเลย เกี่ยวกับเรื่องนี้ หนุ่มกรรชัยได้เปิดประเด็นน่าคิดอีกแล้วหลังประกาศกลางรายการว่า ถ้าไม่มีใครอุปการะเดี๋ยวพี่ส่งเสียให้เองจนเรียนจบเลย เป็นเด็กน่าสนับสนุนแต่ที่แปลกใจ ครูอาจไม่เคยรู้เพิ่งมาเห็น แต่ผู้นำชุมชนน่าจะต้องรู้ว่าเด็กอยู่อย่างแร้นแค้น บ้านเวลาฝนตกก็เข้าไปในบ้านเด็ก4 ขวบย่าก็ตามองไม่เห็นตอนเป็นข่าวมาแล้ว แต่ตอนครูยังไม่ไป ผู้นำชุมชนทำไมถึงไม่มีการแจ้งไป ทำไมไม่มีการไปดูลูกบ้านความแร้นแค้นของลูกบ้านเขาได้เงิน 20,000 บาทดีใจมากไม่เคยมีเงิน 20,000 ด้านหมวยอริสราบอกว่าพี่หนุ่มนับถือหัวใจเด็กคนนี้อยากช่วยอยากส่งให้เรียนกรรชัย บอกเลยว่าใช่อยากส่งให้เรียนจริงๆ เชื่อหลังมีข่าวออกมาคงมีคนยื่นมือไปช่วยหลายคน แต่ถ้ายังขาดเหลืออะไรยินดีทุกทาง ทุกรูปแบบนั้น โดยหนุ่มกรรชัยยังได้เล่าในรายการข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ด้วยว่า เมื่อวาน วันที่ 12 มิถุนายน 66 ผมพยายามติดต่อครูอุ้มติดต่อญาติผมตามเรื่องนี้ตั้งแต่วันอาทิตย์ตั้งแต่ยังไม่มีข่าว พอเป็นข่าวขึ้นมามีหน่วยงานเข้าไปดูแลมีคำถามตามมาทำไมเพิ่งจะมากันผู้นำชุมชนโน่นนี่นั่น พอติดต่อไปอีกทีเหมือนถูกเก็บตัวแล้วไม่ให้ครูให้สัมภาษณ์หน่วยงานจะเสีย ตอนนี้เด็กมีเงินพอแล้วเรื่องบ้านภาครัฐจะไปช่วยเหลือ เก็บแล้ว แต่ในวันที่เด็กต้องการความช่วยเหลือไปอยู่ไหนกันหมด พอเป็นข่าวถึงจะวิ่งแจ้นกันไป พอถึงเวลาที่เขาจะช่วยเหลือน้อง บอกไม่เป็นไรไม่ต้องช่วยเพราะภาครัฐทำแล้วมีงบประมาณ กลัวเสียหน้าเหรอครับ ทำไมหลายคนอยากช่วยไม่ได้เหรอตลกนะ